ทุกคนมองกล้องนะครับ1 2 3อีกรูปครับอีก
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้กรุณาร่วมทำบุญ ติดกันเทศหรือว่าทำบุญต่อกันเทศโดยจะมีตัวแทนจากคณะเจ้าภาพนั้นนำส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ในวาระโอกาสนี้นะครับ หลังจากพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้ว จะได้ประกอบพิธี สวดพระอภิธรรมแบบรับเทศจำนวนหนึ่งจบเป็นลำดับสืบไปในวันนี้นะครับ เป็นคุณแม่แบบอย่างสร้างในพิธีคณะเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยญาติเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือเพื่อเป็นการน้อมน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยครับ พร้อมกันครับ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังวิโส ทะเย
สาธุภันเต ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นการอนุโมทนา ในส่วนกุศลทักษิณานุท่านจะล่วงลับไปแล้ว ความเป็นคนดีของท่านยังปรากฏอยู่ จึง และสิ่งที่ทำให้แม้ตายก็มีผู้เสียดายคิดถึง ก็ได้แก่ความประทับใจ อันเกิดจากอัธยาศัยโอบ หากบุคคลใดเสกสร้างคุณธรรมเหล่านี้ ให้เกิดขึ้นในจริตอัธยาศัยได้เป็นนิมิตหมายว่าอยู่ก็สบาย ไปก็สะดวก กิญจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีการดับเป็นธรรมดา การเกิดเป็นเรื่องเจ็บ การตายเป็นเรื่องของธรรมดา ถ้าเราท่านทั้งหลายรู้เท่าทันด้วยอำนาจสติปัญญาว่า การเกิด วูปสโมสุโข การเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นสุข การรู้ว่าชีวิตต้องเป็นไปอย่างนี้ ยามประสบพบเข้าเราก็ไม่ต้องหวาดวิตก เพราะอำนาจมากก็ไม่เกิน 100 ปี ถึงแม้ว่าจะมีเกินไปบ้างก็เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เกิน 100 ปี เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่หมื่นเลย แค่ 100 ปีส่วนใหญ่ก็ไม่ถึง เรื่องชีวิตกับความไม่ได้นิพนธ์บทเพลงชื่อโชคมนุษย์ไว้เนื้อเพลงตอนหนึ่งว่า ไม่มีสิ่งใดฝืนและอยู่ค้ำฟ้าได้ มีบุญเขาก็ยก ต่ำตกเขาก็หยาม มีสุขก็อย่าลืมโศก มีทุกข์ก็อย่าทิ้งธรรม อ ที่สาม อ อวัสสัง แปลว่าไม่เป็นอื่น หมายความว่า <coughs> เมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงอยู่ในท่ามกลาง ไม่พ้น ดังท่านนิพนธ์เอาไว้ว่า ความตายเป็นสหายสนิท ชีวิตพร้อมจะอำลา จงพร่ำภาวนาเป็นมนตรา ก็จำต้องพรากลงมาจากวิมาน เพราะว่าโยมพบาลท่านไม่รับสินบน ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่ตะกอนนี่คือสัจธรรมของชีวิตไม่มีทางเป็นอื่นอย่าว่าแต่เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นสามัญชนคนธรรมดาแม้แต่ท่านผู้ที่มีอำนาจวาสนาเมื่อถึงแต่ก็ไม่ตายสมปรารถนา กลับมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยปีก็มี พยาธิตาได้ บางท่านบางคนเช้ายังแลเห็นหน้าสายตายสายอยู่สุขสบายบ่ายมวยบ่ายยังสถานที่ที่จะทอดร่างลงไปเจ็บและลงไปจากก็เช่นเดียวกัน เราเลือกที่เกิดไม่ได้ฉันใด ก็เลือกที่เจ็บที่ตายไม่ได้ฉันนั้น บางท่านบางคนเกิดที่บ้านแต่ต้องเป็นอนัตตาความไม่เป็นไปตามอำนาจ เราท่านทั้งหลายรู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามนั้นในฐานะที่เกิดมาชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา คนที่มาดีนั่นเพราะอะไร เพราะมีบุญ และเมื่อมาดีเพราะมีบุญแล้วก็วิสาสิกชนท่านที่เคารพนับถือทำอุทิศไปให้ เรียกว่าบุญสมทบทุน เพราะเราจึงอยู่ดีเพราะเรามีทุนอยู่สองส่วนตรงกับที่ท่านว่าเวลามีชีวิตอยู่ต้องพึ่งดีตน เวลาสายชนต้องพึ่งบุญกุศลของคนที่รัก อันนี้เป็นแม้ตายก็เหมือนไม่ตาย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสรับรองว่า รูปังชีรติมัจจานัง ลาอารูปกายสังขารเท่านั้นที่แตกดับย่อยยับไป แต่เกียรติยศชื่อเสียงหาแตกดับย่อยยับไปไม่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปันนรโสยธา มะนิโช
นะครับที่ได้ ร่วมทำบุญถวายการเทศน์แด่พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลประนมมือเพื่อเป็นการนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยครับ
สา นิยานิกา สวา สัสสะ ตุโน กิ ริ สา นุสเย สั
ท่านหมอความทั้งสี่ท่านยกเครื่องไทยธรรมถวายต่อพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ เมื่อถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้วรอรับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังผ้าพับผ้าปูสายโยงเป็นแนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองครับ เรียนเชิญคุณจิรายุตั้งศรีสุขขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ท่านยกเครื่องไทยธรรมถวายพระคุณเจ้าได้เลยนะครับ เมื่อถวายเสร็จแล้วเรารับผ้าบังสุกุลจากเจ้าหน้าที่ด้านหลังนะครับ
เทวังปริสามิ นาทิเมตสังสโย ตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเมปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ระโสยถา วิวัจจันโต สัพพะโรโควินัสสตุภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ พุทธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันตวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดากินานินังสังฆเมสุปฏิทิตา อุราลา ปารัญญาภิกขุนามนุปดินัง โตเมหิปุญญังปสุทังอนั ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวสดา
ขออภัยกับผมในวันพรุ่งนี้นั้นคือวันเสาร์ที่ 14 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 8 นาฬิกาโดยประมาณ
2 3อีกรูปหนึ่งครับ1 2 3อีกกล้องหนึ่งนะครับ
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับ วิดีโอครับ
วิดีโอครับ นะคะเรียนเชิญคุณเจมส์คุณโฟมด้วยเลยนะคะ และลำดับถัดไปนะคะจะเป็น ต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณก้อยรัชวินนะคะเป็น
ทุกคนมองกล้องนะครับ1 2 3อีกรูปครับอีก
อีกกล้องนะครับผมหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสาม วิดีโอสักครู่นะครับ
ขอเรียนเชิญคุณก้อยรัชวินค่ะ
ทุกคนมองกล้องนะครับ 1 2 3อีกรูปหนึ่งครับอีกกล้องหนึ่งนะครับ
พัทยานะคะ
ขออนุญาตนะครับอีกครั้งหนึ่งสอง
ได้แล้วพี่ได้เลย
ครับวิดีโอนะครับ
วิดีโอครับ 3อีกเครื่องหนึ่งครับ
กล้องนะครับผมหนึ่งสองสามครับ
กล้องนี้นะครับมองกล้องนะครับ1 2 3อีกรูปหนึ่งครับ มีกล้องหนึ่งนะครับ
สุดท้าย